สวัสดีครับ เชื่อไหมครับว่าความกล้าตัดสินใจ ความกล้าที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างของคุณ มันสามารถทำให้คุณเปลี่ยนอนาคตของคุณได้ ในสภาวะเศรษฐกิจที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ความมั่นคงของคุณอาจเกิดขึ้นจากที่ดินสักแปลง ที่คุณสามารถปลูกอะไรก็ได้ที่คุณอยากกิน ปลูกอะไรก็ได้ที่มันสามารถสร้างรายได้ให้คุณ ผมอยากให้ที่ดิน 1 ไร่ 3 งาน 13 ตารางวาแปลงนี้ เป็นทางเดินที่มั่นคงของคุณ แปลงนี้อยู่ที่บ้านนาใหม่ ตำบลวังไผ่ อำเภอห้วยกระเจา กาญจนบุรี มีทางสาธารณะเข้าออกสะดวก อากาศดี ดินดี ปลูกพืชได้หลายชนิด พื้นที่โล่ง กว้าง ที่เรียบสูง เสมอถนน ปลูกบ้านได้ ไม่ต้องถมเพิ่ม อยู่ในพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วม เป็นโฉนดครุฑแดง ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมโอน ไม่ติดภาระใดๆ ตรวจสอบและดูโฉนดใบจริงได้ในวันนัดดูที่ คุณสมบัติทั้งหมดนี้เราเสนอขายให้คุณในราคาเพียงแค่ 290,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ ที่ดินเกือบ 2 ไร่ ขายในราคา 290,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรสอบถามได้ที่ 093 670 1383 เพจคนธรรมดาขายที่ เราขายที่ดินถูกกฎหมาย ตรงไปตรงมา ราคายุติธรรม